สำหรับเรื่องของการเจริญกุศลแม้ในขั้นของทาน เพื่อความละเอียดที่ท่านจะเห็นได้ว่าแม้แต่เป็นกิจเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นการกุศลที่ท่านไม่ควรจะละเลย เพราะเหตุว่าบางท่านคิดแต่เพียงในเรื่องของ การสละทรัพย์สมบัติหรือว่าวัตถุแต่ว่า แม้จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยโดยที่ท่านไม่คิดว่าจะเป็นกุศล แต่ว่าความจริงก็เป็นกุศลเพราะว่าในขณะนั้น ท่านมีเจตนาที่จะให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์สุข ขอกล่าวถึงพระสูตรซึ่งก็เป็นสูตรที่สั้นๆแต่ก็เป็นการรวมกุศลทุกขั้น ในสังยุตตนิกายสคาถวรรควนโรปสูตรที่7มีข้อความว่า เทวดาทูลถามว่า ชนพวกไหนมีบุญเจริญในกาลทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมะสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดสร้างอาราม คือสวนไม้ดอกไม้ผล ปลูกหมู่ไม้ซึ่งใช้ร่มเงาได้ สร้างสะพาน และชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทานและบ่อน้ำ ทางบ้านที่พักอาศัย ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในกาลทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมะสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ครบทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งปัญญา ในสารัตถปกาสินีอรรถกถามีคำอธิบายว่า คำว่าอารามโรปา หมายถึงผู้ปลูกสร้างสวนไม้ดอกและสวนไม้ผล คำว่าอารามะหมายความถึงสวนไม้ดอกและสวนไม้ผล วนโรปาได้แก่ผู้ทำการสร้างเจดีย์ต้นโพที่จงกรมมณฑปกุดีถ้ำที่พักกลางคืนกลางวันโดยทำการล้อมเขตในป่าซึ่งเป็นเองวนะคือป่าธรรมชาติที่เป็นเองโดยไม่ต้องปลูกสร้าง ผู้ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาชื่อว่าผู้ปลูกสร้างป่าเหมือนกัน ถ้ามีเจตนาที่จะปลูกเพื่อจะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์ ในขณะนั้นก็เป็นกุศลจิต คำว่าเสตุการกาผู้สร้างสะพานหมายถึงผู้สร้างสะพานขึ้นในที่ไม่สม่ำเสมอ และหมายถึงผู้ให้เรือสำหรับข้ามน้ำด้วย ถ้าพื้นที่ดินไม่เรียบไม่สะดวก ท่านก็มีกุศลศรัทธาที่จะทำที่ไม่สม่ำเสมอนั้นให้เสมอ ก็มีกุศลศรัทธาที่จะให้ความสะดวกแก่บุคคลอื่นก็เป็นกุศล คำว่าปปาได้แก่ศาลาสำหรับให้น้ำดื่ม คำว่าอปัสยังที่อาศัยได้แก่เรือนสำหรับอยู่ คำว่าบ่อน้ำมีสระโบกขรณีเป็นต้น ข้อว่าบุญย่อมเจริญทุกเมื่อ ความว่าเมื่อตรึกคือคิดอยู่ด้วยอกุศลวิตกก็ตาม หรือหลับอยู่ก็ตาม บุญไม่เจริญ ก็คงจะเป็นอนุสติเตือนให้ท่านผู้ฟังระลึกได้ว่า ท่านเจริญบุญกุศลทั้งกลางวันและกลางคืนหรือเปล่าเพราะเหตุว่าถ้าขณะใดที่ตรึกหรือคิดด้วยอกุศลวิตกหรือในขณะที่หลับอยู่ บุญไม่เจริญ ถ้าตรึกหรือคิดไปในเรื่องของอกุศลมาก บุญเจริญได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องเตือนให้ท่านได้ระลึกว่าใจของท่านตรึกหรือว่าคิดไปในเรื่องของกุศลมากหรือว่าในเรื่องของอกุศลมาก เพราะว่าขณะใดก็ตามที่ตรึกอยู่ด้วยอกุศลวิตกก็ตามหลับอยู่ก็ตามขณะนั้นบุญไม่เจริญ